จากนั้นแล้วกสิได้ทำพิธีบายสีสู่ขวัญนาคสู่ขวัญนาคแล้วแล้วกสิได้แห่นาคไปบวชอยู่ที่พัทธสีมาวัดบ้านของเฮานี่ล่ะพี่น้องเอาตอนนี้พ่อพามก็เดินทางมาหอดจอดถึงแล้วเชิญพ่อพามเดินทางพิธีบายสีสู่ขวัญนาค โอ้ยเนาะเดินเลย
ใครบอกมึงลาล่ะไม่มาหลายวันเป็นไงบ้าง
อ่ะบัดนี้ก่อนที่เกินศพออกจากบ้าน
เอ้ย
เด็
งานบวชได้เลยนี่
พ่อเจ้าภาพเป็นเจ้าภาพก็ใส่ชุดดำสิ
อุ้ยบนจะได้สีดำเลยนี่
สีหยัง
เทาอมม่วง
เอาอมม่วง
อ่า
โอ้จะเพิ่มจะเพิ่ม
เป็นมงคลหายหามึง
แต่ดูว่าเป็นมงคลให้อ่ะถือว่ากระโจกงามย่ามดีพี่น้องปีใหม่กับระเบียบวาทะศิลป์บทหนักสามองค์มือดี อานิสงส์ องค์เดียวเอาไม่ได้บวชทั้งสามคนเลยบ่เลย
จ้า
นึกว่าจะได้สามก็พอแต่ก็บอกไป
ผู้เดียว
เอาผู้เดียว
อ่า
อ่าอ่าผู้เดียวกับผู้เดียวเนาะอนุโมทนาบุญนำกับกองเม่งงามๆกับ อ่ะเออ
อ้าว
ป้า
โอ้
หมูแดดเดียวอ่ะ หมูแดดเดียวที่ไหน
มึงไปนั่งวิวเซ่แม่จะ
ลงมาลงมา
ลงมานั่ง
วิวแต่อะไร
ไปนั่งเก้าอี้อะไรตะนอนตรงนั้น
ไอ้แคมปิ้งไงเท่า
กูจะไปแคมปิ้งงานมันปีใหม่แต่เมื่อคืนนี้เขาเข้าดาวแล้ว
เอาวันนี้ถอน
ฮะ
วันนี้ต้องถอนสิคะเพราะว่าเสน่ห์
สุรินทร์เขาไม่ถอนหรอกลงมานั่งข้างล่างด้วยเขาเขาตั้งสมุดต้นอย่างดี
เอานั่งชมวิวตรงนี้ไม่ได้หรอ
นี่มันส้มวิวจังไหนมันลงมา
คือเพื่อแท้
คุณดูมึงในจอด้วยนะ
ป้าคือพาเพียงเสียงให้จังไรนะลูก
มาลงมาเร็วโอ้ยเสียเรื่องเสียอย่าง
หนูพี่ น้องพีลูกเอาคุณแม่ลงหน่อยอ่ะ อีเส้นประสาทกินตา เลยไม่ดู น้องพี น้องพีกดไฮโดรลิกให้คุณแม่ลงหน่อยลูกอีพี่ อีประมาณกินตามึง พี่ ช้างโอ้มาแล้ว ฮะ เออกูก็ไม่กล้าตีแรงนะ เพราะว่าช่วงปีสี่แปดมันมีบักอันหนึ่งตกไฮโดรลิก
ใครอ่ะ
เสื้อเขียวๆนี่แหละ พอแล้วค่ะ พี่พอแล้วกูจะจมธรณีแล้วพี่ นั่งไหนคะย่าเท่า
นั่งหน้าย่ามา
อะไรนะคะ
มานั่งหน้าย่า
นั่งหน้าย่า
เรื่องภาษาคนเนี่ยมานั่งหน้าย่าเนี่ยมา
รอ
เออ
นั่งไหนอีก
เอานั่งหน้าย่าเนี่ยมาเนี่ยไม่บอกไม่บอก
เอานั่งก็นั่ง
โอ้ย
นี่เหมือนที่แก้รถหมาเนี่ย
แล้วก็บอกนั่งหน้าย่าเนาะ
นี่แม่นาใบสีก็มันนากู ส่งไม่มาสักอีหา หลายมือเลย
ว่านั่นอีกกระบังหมายสีอีก
เขียนคิ้วด้วย หน้ากระเทยอะเนาะ
หนู หนู หนูครับ คุณหนู
ใคร
หนูไง
มีชื่อค่ะ
เอาไม่ชื่อเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อเกาหลีค่ะ
ปาดชื่อเกาหลี
คิมยอง ไม่ค่ะ
ฮันนี่
ไม่ค่ะ
ยองยิง
ไม่ค่ะ
หมูหยอง
ไม่ค่ะ
ชื่ออะไร
คัน
นี่ยังทัน
เอาไม่คันจะได้เกาเหรอคะ
รถสองสามสี่
สี่ห้าหก ค่ะชื่อหนึ่งสองสามสี่ก็ได้
ครับก็ในช่วงนี้นะครับหลังจาก ปิดการขายบัตรเราก็จะจับรางวัลนะฮะ หมอลำก็แสดงไปเลยนะครับ
ค่ะ
ทางกองอำนวยการเราจะจับรางวัล
หมอลำอยากแสดงอยู่ค่ะแต่กองอำนวยการต้องเงียบก่อนนะคะ
ที่เข้ามาในงาน ขอความร่วมมือ นะครับตอนนี้ทางคณะกรรมการ ดำเนินการนะครับจะจับฉลาก พี่น้องที่ยังมีหางบัตรอยู่ในมือ ขอเรียนเชิญด้วยความเคารพนะครับขอให้ท่านได้นำบัตรมาหย่อนที่ตู้ อีกสักครู่นะครับ
เอาสุขุมเหรียญมันเกี่ยวกันนะครับเผิน พวกนางเรื่องข้าวอยู่กันมาเดือน มันก็ไม่เกี่ยวกับเพิ่น
เพิ่นกลับไปเพิ่นกลับพ่อเพิ่นเฮาเห็นพ่อเฮา
ว่ามันอยู่กับคนดีอยู่กับคนบาปคนสูง
ผู้ฟังเพิ่นมีสองหูอยู่หรอกหูหนึ่งเพิ่นสิฟังทางคนหูหนึ่งเพิ่นสิฟังทางเฮาหรอกแหม
เสร็จแล้วเหรอคะ
พวกว่ามันล่อฟังของประกาศที่อย่างมันล่อ
โอเคนะ ไม่ได้ขายบัตรแล้วนะคะไม่ได้ขายบัตรแล้วนะคะเขาจะจับรางวัลกันแล้วสำหรับใครที่อยู่ด้านนอกกลับได้เลยค่ะ กลับไปเขามาทำไมเพราะเขาไม่ได้ขายบัตรแล้ว
ไม่ได้ขายก็แสดงว่าไม่ได้เสียเงินเข้าฟรี
อ่ะไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ไม่ไกลไปอำเภอสนมก็ได้ค่ะ
ขนมขนม ขนม
สนมสนม
สนมเหรอคะ ประทับใจยี่สิบกว่าโลกูอยากให้แบบนี้ทุกงานเลย
สรุปแล้วชื่ออะไรเนี่ย
ชื่อสองสามสี่โลโลค่ะ
เปลี่ยนไว้เถอะไปนั่งข้างห
หนูสองสามสี่ไปนั่งข้างหน้า
นั่งข้างหน้าเลยเหรอ
ใช่พนมมือขึ้นจะได้ทำพิธีบายศรีสู่ขวัญแล้ว
เขาจะไม่ประกาศ
ไม่ประกาศเนี่ย
พ่อทำนั้น
อ่ะตั้งจิตตั้งใจเดี๋ยวเสียเลือดเสียยาม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะไรอีก
เหมือนมีแต่คนมอง
ก็หนูสวยไงลูก
เหรอคะ
เออหนูสวย
หนูสวยเหรอ
ก็ถามเขาดูสิว่าสวยไหม
หนูสวยเหรอ สวยไหม
ข้าวเรียนเสียงจังหน่อยเขาจะจับรางวัลอีก
อะไรดูอะไร ไหน
อะไร
ใครนั่งอยู่
ตายแม่นั่นดิ
ว่าหนักใกล้ๆพี่น่ะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างๆศาลาน่ะ
จักคนจักคน
สอง
โอ้ยบอกหนักใครเด้อเออ
สไลเดอร์
เออ
วิน่ากลัวจังเลยกูเป็นเด็กกูก็ไม่เล่นเนอะ ตาเหลียกหลอกล่อเลยปิกาจูอ่ะ
อุลตร้าแมนกับปิกาจูน่ะ
นิดหน่อยมันมาจักยานดอกยานตะมึงอะไรด้วย
สองสามสี่มานั่งตรงนี้
ฮัลโหล
ค่ะ นั่งไหนคะย่า
ตรงนี้ค่ะ
ปิ๊ปี โอ้ มานั่งทำอะไรตรงนี้ไปนู่น
ดอนดองหรือเปล่า
ไม่เห็นเราเนี่ย
Happy birthday to you
โอ้ย มันไม่ใช่งานมันเกิดเขาจะบวชแล้ว
เขาก็ไม่ได้ว่างานวันเกิด เขาอวยพรปีใหม่
อวยพรปีใหม่ Happy Birthday ทำไม
เอาเขาเรียกอะไร Happy New Year
Happy
New Year นะเต
โอ้ยอย่ามาเต็งทะรุ่นนี่ ถ้าเต็งกูก็ขี่แตกทันทีเลยเรา
คนละเก๋
แม่ข้าว
ยังล่ะ
บวชกี่วันคะ
บวชพรรษาหนึ่งสามเดือน
เก้าสิบวัน
หรอ ภาษาหนึ่งเลยเหรอ
เออบวชมานั่นแหละ
เอาอยากนอนคือว่านอนหาวให้หยัง
ร้องไห้
ปอบมึง
สองสามสี่โลโล เสียใจ ถ้าจะบวชนานขนาดนั้น
เอา ตีแม่เขาดู
เท้าให้ลูก
อ่ะเครียดอะไรกูหรือเปล่า เอาอย่างนี้ไหมล่ะ มึงมาเป็นผู้สาวมากนะแต่กูไปเป็นมึงก็ได้ถ้าจะตีแรงขนาดนี้
อยากขอโทษลูกวันนี้ไลฟ์สดกลัวคนไม่ได้ยินค่ะ
โอ้ยถ้าจะตีคะแนนขนาดนี้เอาปืนยิงกูแล้ว ไปไปบวชแม่มึงตีกูแล้ว
ให้ได้มาดิ
กูจะไปหากำนันสุนาแล้ว
อ่ะตั้งจิตตั้งใจพ่อนาคแม่นาคผู้สาวนาคเตรียมตัวเด้อบัดนี้เด้อ สีสีสิทธิพระพรบวรแว่นวิเศษอาดิเลเตโชชัยตุภมังชัยมังคลา
อย่าทยาเหรอ
มหามงคลตกแต่งดีเลือดเล่
อย่างอนสิ
งอน
ถ้าขวัญแก้วยกย่อมาพร้อมทางเสนาและอำมาตย์
ดูแดงดูแดง
ทั้งนักปราชญ์และโลหิตทั้งบัณฑิตและจำ
หนูก็บวชเหรอ
สุดยอดเลย มันถึงว่าแล้วเป็น
เอิ้นเอาขวัญเจ้าหน้าเจ้าจังได้พัดภาคออกจากของเคหา จังได้ลาบิดามารดาออกไปบวชสร้างผนวดใน พระศาสนา ขวัญขาก็ให้มาลีลาลาลีลาลาลา